อมก๋อยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เองอำเภอดอยเต่าก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งกำลังมีไฟป่าโหมรุนแรงและเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานด้วยความยากลำบากเพราะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันการเดินเท้าไปถึงจุดที่เกิดไฟนั้นทำได้ยากลำบากมากๆค่ะ ชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่ากองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโป่งและอาสาสมัครดับไฟป่าเข้าไปช่วยกันดับไฟป่าในพื้นที่บ้านเกาะหลวงตำบลบ้านทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่หาด จุดนี้นะคะความยากของการดับไฟคือไฟลามจากด้านล่างแล้วก็พุ่งขึ้นสู่บริเวณยอดเขาค่ะเนื่องด้วยภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันการเดินเท้าเข้าไปดับไฟทำด้วยความยากลำบาก และเนื่องจากไฟลุกลามขยายวงกว้างเจ้าหน้าที่จึงต้องวางแผนกระจายกำลังผสมออกลาดตระเวนสำรวจจุดที่ดับไฟแล้วว่าเวลาที่ดับไฟแล้วเนี่ยสรุปไฟดับสนิททั้งหมดจริงหรือไม่เพราะไม่งั้นถ้าถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปเดี๋ยวเข้ามาใหม่ในพื้นที่อีกครั้งจะลำบากถ้าสมมติไฟยังไม่ดับนะคะ เนื่องจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าเต็งรังมีสภาพความแห้งแล้งสูงมาก การลาดตระเวนสำรวจจุดที่ยังมีเชื้อเพลิงสะสมเหลืออยู่ถือว่ามีภารกิจที่สำคัญคือการป้องปรามไม่ให้เกิดการจุดไฟเผาป่าเพิ่มเติม ซึ่งพื้นที่ตำบลโป่งทุ่งอำเภอดอยเต่าชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่กับป่ายังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการหาของป่าเช่นการเข้าไปเก็บเห็ดเผาะผักหวานไข่มดแดงและการล่าสัตว์ซึ่งตามวิถีของชาวบ้านแล้วค่ะแต่ดั้งเดิมมาก็จะต้องจุดไฟเพื่อล่อให้สัตว์ออกมาจากที่ซ่อนนั่นก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าซ้ำซากทุกปีค่ะ